ก็คืออาจจะเป็นผลพวงจากการเห็นผีอะเนาะแล้วพอเราเห็นผีอะมันก็เลยเป็นผลพวงของการเห็นของดีด้วย <laughs> ไม่ใช่ให้เห็นแต่ของเสีย <laughs> ก็ให้พี่เห็นของดีด้วยก็เลยเป็นผลพวงที่ทำให้เราเห็นเรื่องพุทธคุณคนส่วนใหญ่เอามาให้พี่ดูคือเขาก็เช่าวัตถุมงคลของเขามาหรือเขานับถือหลวงพ่อองค์ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะเอามาให้พี่ดูว่าอันนี้ดีไหมอย่างนี้อันนี้ดีไหมเห็นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าของที่มันมีพุทธคุณนะมันจะมีแสงรอบๆตัววัตถุมงคลอันนั้นเลย อันนี้เป็นความเชื่อของพี่คนเดียวพี่พูดตามพี่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากันข้างหลังเนาะเป็นเอาเป็นแค่ความเชื่อของพี่อันนี้คือเหมือนพี่เล่าสู่กันฟังเป็นนิทานก็ได้นะคะพี่เห็นเป็นหลวงพ่อกวยรัศมีของตัวแสงของพระเยอะมากๆสมเด็จศิวลีเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวความสำเร็จค่ะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเคยมีคนเอาเต่ามาให้พี่จับภาพที่เห็นคือเป็นหลวงปู่นั่งอยู่บนเต่าพี่ก็เลยถามว่าพระเขาชื่ออะไรเหรอทำไมเขานั่งอยู่บนเต่าแกก็บอกว่านี่คือพระของหลวงปู่หลิวใครมีก็คือไม่จนพี่เคยพูดในช่องพี่เสมอเลยนะว่าพระที่ควรมีสาม สาม สามองค์ติดบ้านหรือติดตัวคือพระศิวลีพระสังฆจายแล้วก็พระอุปคุตสามองค์ที่ควรมีอันนี้คือ หลวงพ่อกวยเป็นคนบอกพี่ว่าต้องมีสามอันจะเป็นของเกจิท่านไหนก็ได้ที่เรานับถือแต่ขอให้มีสามองค์นี้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ตัว ถ้าถามพี่คนเห็นนะพี่จะบอกว่าพุทธคุณไม่ต่างกันแต่เราต้องแยกระหว่างเรื่องพุทธพาณิชย์หรือพาณิชย์หรือหลักทรัพย์กับวัตถุมงคลที่เรานับถือหรือเช่าหลักทรัพย์หมายความว่าวัตถุมงคลอย่างที่เรารู้อะทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นแค่ สิ่งมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวมันมันเป็นอสังหามันเป็นสิ่งของมันเป็นมูลค่าได้ด้วย เหมือนที่เราทราบว่าเหรียญบางเหรียญพระบางรุ่นราคาหลักล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นน่ะถือว่าเป็นทรัพย์สินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องแยกระหว่างพุทธคุณกับมูลค่าหรือการที่เราจะไปต่อหรือการสะสมมันก็เหมือนทองอะเนาะช่วงขึ้นเราก็ขายช่วงไหนที่มันไม่มันไม่ขึ้นเราก็จะเก็บไว้เพื่อเป็นหลักทรัพย์เรามันก็ไม่ได้ผิดแต่เรื่องพุทธคุณต่อให้จะหลักสิบบาทยี่สิบบาทหรือได้ฟรีหรือน้องเดินไปแล้วน้องเจอถ้ามันมีพุทธคุณมันก็คือมี ที่เป็นโต๊ะหมู่เล็กที่มีรูปพ่อกวยแล้วก็มีโต๊ะหมู่เล็กด้านหลังนะคะซึ่งมันจะมีโต๊ะหมู่เล็กกับโต๊ะหมู่ใหญ่นะคะอันนี้คือปีหกห้าที่พี่พูดถึงเลย ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือประสบการณ์พี่ประสบการณ์ที่พี่เจอหลวงพ่อกวยเป็นครั้งแรกแล้วก็เช่าอันนี้มานะคะ อ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็นสิงห์ปีสองหนึ่งสิงห์คอยาวพ่อกวยก็จะเป็นพุทธคุณด้านป้องกันด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสิงห์เหมือนกันนะคะแต่เป็นสิงห์งามันจะมีสิงห์สาริกาตัวเล็กที่เล็กกว่านี้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ตัวใหญ่ที่พี่แนะนำเพราะว่าอันนี้คืออย่างที่พี่บอกว่าพี่ศรัทธาหลวงพ่อมากๆพี่ไม่ได้เป็นสายพระแล้วพี่ก็ไม่ได้สายแบบเล่นพระอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้รู้จักนะแต่พี่เดินไปอ่ะแล้วพี่ก็เจอหลวงพ่อยืนชี้ว่านี่นี่กูเสก ก็เช่าโดยที่แบบไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นของหลวงพ่อเออ ทุกชิ้นที่พี่แบบมีอยู่อ่ะเกิดจากหลวงพ่อชี้อันนี้คือวัตถุมงคลที่พี่ดูแล้วพี่ก็แบบ ชอบ สำหรับพี่เลยพี่เลือกพี่เชื่อเรื่องว่าพุทธคุณมีจริงพุทธคุณมีจริงหมายถึงว่าของที่ หลวงพ่อต่างๆที่ท่านเกจิต่างๆที่ท่านเสกอ่ะพี่เชื่อว่ามี เราต้องคิดถึงแบบโหสมัยก่อนขนาดสมัยไม่ต้อง ที่เราอยู่เลยนะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนสมัยรัชกาลน่ะก็มี หลวงพ่อแต่ละท่านที่เป็นเกจิสมัยนั้นน่ะปลุกเสกสิ่งวัตถุมงคลหรือถ้าจะคุณถ้าสมมติว่าคุณคิดเป็นวิทยาศาสตร์เลยโอเคพุทธคุณที่คุณเห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของที่เราเชื่อเนี่ยว่ามันไม่มีจริงเลยอ่ะแต่หนึ่งอย่างที่มันได้เลยคือมันได้กำลังใจการมีไว้อ่ะสำหรับเราเรา เราคือกำลังใจมันคือแรงบันดาลใจมันคือแรงที่ทำให้เราฮึกเหิมหรือสู้ต่อไปอันเนี้ยพี่ว่าก็ที่สุดแล้วอะแล้วก็พี่เชื่อว่าพุทธคุณเขาเลือกของของเขาเลือกคนที่ ศรัทธาและเลือกคนที่อยากจะได้ของชิ้นนั้นหรือได้นั้นชิ้นนั้นไปจริงๆ